มีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ เขาบอกว่า ความร่ำรวยได้ไม่ได้เกิดจากความเร็ว แต่เกิดจากความอดทน พอพูดประโยคนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย หน้าของคนคนหนึ่งลอยขึ้นมาทันทีเลย ชายที่ชื่อว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์
อืม ชื่อนี้แน่นอนจริง ๆ ค่ะ
แน่นอนว่าทุกคนรู้จักชื่อนี้ดีในฐานะมหาเศรษฐี หรือไม่ก็เจ้าของ BerkshireHathaway แต่ผมว่านะ เรื่องที่น่าสนใจกว่าตัวเลขทรัพย์สินของเขา ก็คือเส้นทางที่เขาเดินมา มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่จุดเริ่มต้น จนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลยครับ
สดร้อนจริง ๆ ค่ะ เพราะนี่คือข่าวใหญ่สุด ๆ ในโลกการเงินรับต้นปีเลย คือเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมา WarrenBuffett ในวัย เก้าสิบห้า ปี ได้ประกาศก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ BerkshireHathaway อย่างเป็นทางการแล้ว
โอ้โห
เรียกว่าเป็นการปิดฉากตำนานบทบาทผู้บริหารที่เขาสร้างมากับมือยาวนานกว่า หกสิบ ปีเลยทีเดียว
หกสิบ ปี หก ทศวรรษ ถือเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยอย่างแท้จริงเลยนะครับ งั้นวันนี้เรามาสำรวจกันหน่อยดีกว่าว่า พิณเขียวที่ทำให้ชายคนนี้กลายเป็นพ่อมดแห่งโอมาฮาเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งการจะเข้าใจปรัชญาของเขาได้ ต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นแค่เด็กชายคนหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ต้องย้อนไปไกลเลย
ใช่ครับ เขาฉายแววนักธุรกิจตั้งแต่อายุแค่ หก ขวบเท่านั้นเอง เรื่องเล่าสุดคลาสสิกก็คือการไปซื้อโค้กแบบแพ็ค หก ขวด จากร้านของคุณปู่ แล้วก็เอามาเดินขายแยกทีละขวดในละแวกบ้าน
อืม
ทำกำไรหน่อๆขวดละ ห้า เซนต์มันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ แต่สำหรับเด็ก หก ขวบ นี่คือการเข้าใจคอนเซปต์ของกำไรและการสร้างมูลค่าแล้วนะ
แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ พออายุ สิบสี่ ปีเขายื่นภาษีเงินได้ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
โอ้โห สิบสี่
ใช่ค่ะ มาจากรายได้ที่เขาหามาจากการเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ ซึ่งมันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการหาเงิน แต่คือการมองว่าตัวเองเป็นหน่วยธุรกิจหนึ่งที่ต้องอยู่ในระบบ เข้าใจกติกาของเกมตั้งแต่เนิ่นๆ ในขณะที่เพื่อนๆวัยเดียวกันอาจจะยังเตะบอลเล่นกันอยู่เลย
จริงด้วยครับ เขาจริงจังกับเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กเลย แต่จากเด็กส่งหนังสือพิมพ์ที่เข้าใจเรื่องภาษี เขากระโดดมาเป็นนักลงทุนระดับตำนานได้ยังไง อะไรคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของเขาครับ
จุดเปลี่ยนที่พลิกชีวิตเขาเลยเกิดขึ้นตอนที่เขาได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ชื่อว่า The Intelligent Investor ของเบนจามิน แกรแฮมซึ่งเป็นอาจารย์ของเขาที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย
อ๋อครับ
บัฟเฟตเปรียบหนังสือเล่มนี้เหมือนการค้นพบแผนที่ขุมทรัพย์เลยนะคะ มันให้หลักการสำคัญข้อหนึ่งกับเขาที่ทรงพลังมาก นั่นคือแนวคิดเรื่องคุณตลาดหรือ Mister Market
คุณตลาด น่าสนใจครับ มันคืออะไรเหรอครับ
แกรแฮมสอนให้มองว่าตลาดหุ้นก็เหมือนหุ้นส่วนธุรกิจของเราที่ชื่อคุณตลาด ซึ่งเป็นคนอารมณ์แปรปรวนสุดๆเลย
อารมณ์แปรปรวน
ใช่ค่ะ
บางวันเขาก็อารมณ์ดีตีราคาทุกอย่างสูงเกินจริง อยากจะขอซื้อหุ้นจากเราในราคาสูงลิ่ว
แต่บางวันเขาก็ซึมเศร้าอย่างหนัก มองโลกในแง่ร้าย แล้วก็มาเสนอขายหุ้นให้เราในราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ
อืม
หน้าที่ของนักลงทุนที่ชาญฉลาดก็คือ ไม่ต้องไปสนใจอารมณ์ของเขา แต่ให้ใช้ประโยชน์จากอารมณ์นั้น
ครับ
คือซื้อตอนที่เขาซึมเศร้า ตลาดลง แล้วขายตอนที่เขาอารมณ์ดีตลาดขึ้น นี่คือแก่นที่เปลี่ยนวิธีมองตลาดหุ้นของบัฟเฟตต์ไปตลอดกาลเลย
เข้าใจเลยครับ คือแทนที่จะไหลไปตามอารมณ์ตลาดก็ให้ยืนนิ่ง ๆ แล้วใช้ประโยชน์จากมัน ซึ่งก็นำมาสู่ปรัชญาที่เป็นเครื่องหมายการค้าของเขาเลย นั่นก็คือ value investing
ใช่ค่ะ
หรือการลงทุนเน้นคุณค่า พูดง่ายๆ คือเขาไม่เคยมองหุ้นเป็นแค่ตัวย่อกับตัวเลขที่วิ่งบนจอ แต่เขามองว่าการซื้อหุ้นหนึ่งตัว มันคือการเข้าไปเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นจริง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และพอคุณคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของ สิ่งที่คุณจะมองหาก็ไม่ใช่ราคาที่วิ่งขึ้นลงรายวัน แต่คือพื้นฐานที่แข็งแกร่งของธุรกิจนั้นๆ ซึ่งบัฟเฟตต์เรียกมันว่าคูเมือง หรือ moat
ๆ คูเมือง
ค่ะ ลองนึกภาพปราสาทสมัยก่อน ปราสาทที่แข็งแกร่งมากๆ จะมีคูเมืองล้อมรอบ ยิ่งกว้างยิ่งลึกยิ่งดี เพราะมันทำให้ศัตรูบุกเข้ามาโจมตีได้ยากมาก
แต่ในยุคที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ คูเมืองแบบเดิมๆ มันยังแข็งแกร่งอยู่จริงไหมครับ อย่างกรณีของโคดักที่เคยมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก หรือโนเกียที่เคยครองตลาดมือถือ ก็ยังมีวันที่คูเมืองของตัวเองพังทลายลงได้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และบัฟเฟตต์เองก็เรียนรู้เรื่องนี้มาตลอดเหมือนกัน ในช่วงแรก ๆ เขาเน้นหาบริษัทที่ราคาถูกตามแบบฉบับของเกรแฮมเลย แต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้เขาหันมาให้ความสำคัญกับคุณภาพของคูเมืองมากขึ้น คือตอนที่เขาลงทุนในบริษัทลูกอมที่ชื่อ See's Candies ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
บริษัทลูกอมเนี่ยนะครับ มันมีอะไรพิเศษนะครับ
ตอนแรกบัฟเฟตต์กับชาลีมังเกอร์คู่หูของเขาก็เกือบจะไม่ซื้อแล้ว เพราะรู้สึกว่ามันแพงไป แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อ แล้วเขาก็ได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงในทางที่ดีนะคะ ว่า See's Candies มีคูเมืองที่มองไม่เห็น แต่แข็งแกร่งมหาศาล
อืม
นั่นคือแบรนด์และความภักดีของลูกค้าที่คนยอมจ่ายแพงขึ้นทุกปี เพื่อซื้อลูกอมเป็นของขวัญ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
มันทำให้เขารู้ว่าการซื้อบริษัทที่ยอดเยี่ยมในราคาที่สมเหตุสมผล ดีกว่าการซื้อบริษัทที่สมเหตุสมผลในราคาที่ยอดเยี่ยม บทเรียนจาก See's Candies นี่แหละค่ะ ที่เป็นต้นแบบให้เขาตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ ๆ อย่างโคคาโคล่าในเวลาต่อมา
อ๋อ เข้าใจแล้วคือคูเมืองมันไม่ใช่แค่โรงงานหรือสิทธิบัตร แต่เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้อย่างแบรนด์ก็ได้ แล้วพอพูดถึงปรัชญาของเขา มีอีกเรื่องไหมครับ ที่เป็นตัวอย่างชัดๆ ของการคิดสวนทางกับคนอื่น
มีเรื่องหนึ่งที่ถือเป็นกรณีศึกษาคลาสสิกเลยค่ะ คือวิกฤตการณ์น้ำมันสลัดของ American Express ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นมีบริษัทโกดังสินค้าแห่งหนึ่งที่ Amex ไปค้ำประกันให้ เกิดเรื่องฉ้อโกงครั้งใหญ่
ครับ
คือเอาถังที่ใส่น้ำทะเลมาหลอกว่าเป็นน้ำมันสลัดเพื่อกู้เงิน พอเรื่องแดงขึ้นมาหุ้น Amex ดิ่งเหวเลยค่ะ ทุกคนใน Wall Street คิดว่า Amex จะต้องล้มละลายแน่
สถานการณ์ดูสิ้นหวังมากเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ แต่นี่คือจังหวะของบัฟเฟตต์เขาไม่ได้นั่งเทรดหุ้นอยู่หน้าจอ แต่เขาลงพื้นที่เลย เขาไปตามร้านอาหาร ไปคุยกับพนักงานเสิร์ฟ ไปธนาคาร
อืม
เพื่อดูว่าคนยังใช้บัตร Amex กับเช็คเดินทางของ Amex อยู่ไหม แล้วเขาก็พบว่าธุรกิจหลักของ Amex ไม่ได้สั่นคลอนเลย คนยังเชื่อมั่นในแบรนด์
อ๋อ
เขาเลยทุ่มเงินลงทุนกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมดไปกับหุ้น Amex ตอนที่ทุกคนกำลังหวาดกลัวสุดขีด และในเวลาไม่กี่ปีต่อมา การลงทุนครั้งนั้นก็สร้างผลตอบแทนมหาศาลให้เขาเลย นี่คือตัวอย่างของการใช้หลักคุณตลาดที่กำลังซึมเศร้าให้เป็นประโยชน์อย่างแท้จริง
ฟังและเห็นภาพเลยครับว่า ปรัชญาของเขาไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มาจากการลงมือทำและมีวินัยทางอารมณ์ที่สูงมาก ซึ่งมันก็สอดคล้องกับอีกแนวคิดหนึ่งที่เหมือนเป็นเครื่องยนต์ผลิตความมั่งคั่งให้เขาเลย คือเรื่อง
ดอกเบี้ยทบต้น
ใช่ครับ compound interest ที่เขาเปรียบเทียบกับการปั้นลูกบอลหิมะ
ใช่เลย และสิ่งที่ทำให้คำเปรียบเทียบนั้นทรงพลัง คือมันมี สอง องค์ประกอบที่สำคัญมาก หนึ่ง คือหิมะที่เหนียว ซึ่งก็คือธุรกิจที่ดี มีคูเมืองที่แข็งแกร่ง
ครับ
และ สอง คือเนินที่ยาวมากๆ ซึ่งก็คือเวลา คนส่วนใหญ่มักจะพยายามหาหิมะที่ดีที่สุด แต่กลับเป็นเล่นบนเนินที่สั้นเกินไป คือซื้อซื้อขายขาย
อืม
แต่บัฟเฟตต์เข้าใจว่าพลังที่แท้จริง คือการปล่อยให้ลูกบอลหิมะมันกลิ้งไปเรื่อยๆ บนเนินที่ยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วมันจะใหญ่ขึ้นอย่างมหาศาลด้วยตัวของมันเอง
ซึ่งไอ้ความอดทนและการมองเกมยาวแบบเนี้ยมันไม่ได้อยู่แค่ในพอร์ตหุ้นของเขานะครับ แต่มันสะท้อนอยู่ในวิถีชีวิตของเขาด้วย ซึ่งสวนทางกับความร่ำรวยของเขาแบบสุดขั้วเลย
เรื่องนี้เป็นเสน่ห์ของเขาเลยค่ะ ในขณะที่สินทรัพย์ของเขาพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ แต่ต้นทุนชีวิตของเขากลับแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
เขายังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมที่เมืองโอมาฮาที่ซื้อมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ในราคาแค่ สามหมื่น กว่าดอลลาร์ ขับรถไปทำงานเองทุกวัน
แล้วก็มีเรื่องน่ารักๆที่หลายคนชอบพูดถึงกันคืออาหารเช้าแมคโดนัลด์ของเขา
อ๋อ ใช่ค่ะ
ที่เขาจะมีงบในใจอยู่ สาม ระดับ ถ้าวันไหนตลาดหุ้นดูดี เขาก็จะยอมจ่าย สามจุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์สำหรับ bacon egg and cheese biscuit แต่ถ้าตลาดดูไม่ค่อยดี ก็จะลดเหลือ สองจุดเก้าห้า ดอลลาร์ หรือ สองจุดหกหนึ่ง ดอลลาร์
น่ารักดีนะคะ
ฟังดูเหมือนเป็นเคล็ดลับการเงิน แต่ก็แอบน่ารักดีนะครับ เหมือนแกกำลังเล่นเกมเล็กๆ กับตลาดหุ้นทุกเช้าเลย
ใช่ค่ะ แต่มองให้ลึกลงไป มันคือหลักการที่สำคัญมากนะ การรักษาต้นทุนชีวิตให้ต่ำแบบนี้มันทำให้เขามีอิสรภาพทางใจอย่างมหาศาล
อืม
เขาไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องถูกบังคับ ให้ขายสินทรัพย์ดีๆ ในเวลาที่ผิดพลาด เพียงเพราะต้องการเงินสดมาใช้จ่ายส่วนตัว วินัยทางการเงินส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เขาสามารถอดทนรอในเกมการลงทุนระยะยาวได้
และนอกจากเจอประหยัดเงินแล้ว เขายังเอาเวลาไปลงทุนกับสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วย ผมว่าเรื่องนี้มันท้าทายความเชื่อของคนยุคนี้มากเลยนะ ที่เราชอบมองหาทางลัดสรุปย่อ แต่เขากลับเลือกวิธีที่ต้องใช้ความอดทนสูงสุด คือการอ่านหนังสือ
อ่านเยอะมาก
เยอะมากครับ ถึงวันละ ห้าร้อย หน้าเลย
เขาเชื่อว่าความรู้ก็เหมือนดอกเบี้ยทบต้นค่ะ ยิ่งสะสมมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งให้ผลตอบแทนในระยะยาว การตัดสินใจที่เฉียบคมตลอดหลายสิบปีของเขา มันไม่ได้มาจากโชคช่วยหรือการเดาสุ่ม แต่มาจากการสั่งสมความเข้าใจในธุรกิจอย่างลึกซึ้ง ผ่านการอ่านอย่างหนักหน่วงนี่ล่ะค่ะ
ซึ่งความมีวินัยและมองการไกลแบบนี้ มันก็สะท้อนไปถึงวิธีที่เขาวางแผนเรื่องอนาคตของบริษัทด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็นำเรากลับมาสู่ข่าวใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้น การก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ
ถูกต้องค่ะ แม้ข่าวนี้จะสร้างความใจหายให้นักลงทุนทั่วโลก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจ เพราะมีการวางแผนเรื่องนี้มานานหลายปีแล้ว
ครับ
และถึงเขาจะลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ แต่ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ เขายังคงดำรงตำแหน่งประธานบอร์ด หรือ chairman
อ๋อ ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ แล้วยังบอกกับทุกคนว่าจะยังแวะมาที่ออฟฟิศทุกวันเหมือนเดิมด้วย
แล้วใครล่ะครับ คือคนที่ได้รับไม้ต่อในตำแหน่งที่สำคัญขนาดนี้
ผู้ที่ก้าวขึ้นมาเป็น ซี อี โอ คนใหม่อย่างเป็นทางการคือเกรก เอเบลค่ะ
เกรก เอเบล
ใช่ค่ะ เขาอยู่กับ Berkshire มานานมาก โดยดูแลในฝั่งธุรกิจที่ไม่ใช่ประกันภัยทั้งหมด โดยเฉพาะธุรกิจพลังงาน ซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่มาก เอเบลขึ้นชื่อว่าเป็นผู้บริหารที่เก่งเรื่องการปฏิบัติการหรือ operations มาก ๆ เป็นคนที่ทั้งบัฟเฟตต์และชาลีมังเกอร์ไว้วางใจที่สุด
การต้องมารับช่วงต่อจากตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่แบบเนี้ย ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของเขาคืออะไรครับ
ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเบลตอนนี้ อาจจะไม่ใช่แค่การหาดีลใหม่ๆ แต่คือการตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับกองเงินสดขนาดยักษ์ที่บัฟเฟตต์สะสมไว้
อืม เงินสด
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้มีมูลค่าสูงถึง สามจุดห้า แสนล้านดอลลาร์
แล้วในบทบาทใหม่ของบัฟเฟตต์เขายังทำอะไรอยู่บ้างครับ นอกจากแวะไปออฟฟิศ
สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนทั่วโลกรอคอยทุกปี และเขายังคงทำเหมือนเดิมคือ การเขียนจดหมายถึงผู้ถือหุ้น หรือ annual letter ค่ะ
ครับ
ซึ่งช่วงหลังๆนี้เขาจะเน้นย้ำถึงหลักการที่สำคัญมากในยุคที่เศรษฐกิจผันผวน นั่นคือ การรักษาความมั่งคั่ง เขามองว่าในบางช่วงเวลาการไม่เสียเงินนั้นสำคัญกว่าการพยายามทำเงินให้ได้มากที่สุดเสียอีก
เป็นข้อคิดที่สำคัญมากครับ ถ้าอัปเดตสถานะล่าสุดของบัฟเฟตต์ตอนนี้ ทรัพย์สินส่วนตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่แปด แสนล้านดอลลาร์ เป็นอันดับ เก้า ของโลกโดยประมาณ
แต่ที่น่าทึ่งคือเงินเกือบทั้งหมดนี้ เขาได้ทำสัญญาไว้แล้วว่าจะบริจาคให้การกุศลหลังจากที่เขาจากไป
เรื่องของปรัชญาการใช้ชีวิต คือวินัยที่จะทำตามหลักการของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และความอดทนที่จะรอคอยเพื่อให้พลังของเวลาได้ทำงานอย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่สวนทางกับโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างต้องรวดเร็วและทันใจ
จริงที่สุดครับ และเพื่อเป็นการปิดท้าย ผมขอย้ำประโยคอมตะ ที่เป็นเหมือนกฎเหล็กสองข้อของเขา ซึ่งผมว่ามันเอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลย นั่นก็คือ กฎข้อที่ หนึ่ง คืออย่าขาดทุน และกฎข้อที่ สอง คืออย่าลืมกฎข้อที่ หนึ่ง
เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก
เป็นคำพูดที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง และบอกทุกอย่างที่เป็นตัวตนของเขาจริง ๆ ครับ
และในโอกาสของการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่นี้ ฉันอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อค่ะ ในวันที่บัฟเฟตต์ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจสุดท้ายอีกต่อไป ผู้สืบทอดอย่าง GregAbel จะยังสามารถยึดมั่นในปรัชญาห้ามขาดทุนได้อย่างเหนียวแน่นหรือไม่ เมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลในการบริหารเงินสดกว่า สามจุดห้า แสนล้านดอลลาร์ ท่ามกลางโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและ เอ ไอ ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก คูเมืองที่บัฟเฟตต์ใช้เวลาทั้งชีวิตสร้างขึ้นมา อาจจะต้องการวิศวกรคนใหม่เข้ามาดูแล และต่อเติมในรูปแบบที่ต่างออกไปจากเดิมหรือเปล่า นี่คือคำถามสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของ BerkshireHathaway ในทศวรรษข้างหน้าเลยค่ะ